ตัดกล้วยเวลากล้วยต้นสูงๆตัดแบบใดจังสิฮับได้ไปรับชมกัน อันนี้คือเขี้ยกล้วยอันนี้อยู่ต่ำบ่เป็นหยังเวลาตัดนี่เฮาจับ เฮาสามารถจับจังซี่ได้แต่ถ้ามันสูงเฮาตัดแบบนี้ครับ ตัดทั้งท้องเด้อพี่น้อง ตัดท้องออกแบบนี้ครับเห็นบ่ เนี่ย ตัดแบบนี้แล้วมันสิค่อยๆล้มลงจังซี่ครับพี่น้อง เนี่ย ล้มลงแบบนี้ก็ตัด ชึบ แบบนี้ครับ โดยที่กล้วยบ่ถึงพื้นเลย แล้วเฮาก็วางไว้ สุกแล้วพี่น้อง กล้วยสุกจนว่าแตก เดี๋ยว เอาโอ้ยใส่แม่ง บักหอยเบียร์บักหอย จากที่หลายแท้ อันนี้เฮาห้องพื้นรถ กันกระแทกครับพี่น้อง กันกระแทกกันกระแทกโอเค เสร็จเรียบร้อยครับ ใส่แบบนี้ มา พี่น้องเดี๋ยวขอมาเบิ้ง อันนี้อยู่สูง นี่อยู่สูง สูงเนี่ยเห็นบ่ สูงเฮาสิเฮ็ดจังได ไปเบิ้งเอายับออกไปใกล้ๆเอายับออกไปไกลๆให้พี่น้องเห็นเบิดเลย นี่คืออยู่สูงแล้วเนี่ย สูงเขาเขาเอาบ่ไหวนี่ตัดแบบนี้พี่น้องตัดท้องจึ๊บ ตัดท้องแบบนี้เลย คือเก่าเหรอพี่น้อง ตัดออกแบบนี้ จึ๊บค่อยๆล้มลงพี่น้องเห็นบ่ ค่อยๆล้มเลยบ่บ่ได้ฟ้าวบ่ได้ฟ้าวเห็นบ่นี่ จึ๊บค่อยๆล้มลง โอเคจับได้แล้วปล่อย มาพี่น้องมา จึ๊บ เห็นบ่ สำเร็จ นี่คือวิธีตัดกล้วยที่ถูกต้องที่ว่า กล้วยต้นสูงพี่น้องครับ จากนั้นเขาก็ ทำลายหลักฐาน ด้วยการ ตัดใบ แบบนี้แต่มีดคมมาก โอเคนี่เขาก็ได้ เก็บได้เมียนได้ครับพี่น้องครับ นี่ แล้วก็เก็บลำต้นออกด้วย แต่อยู่ให้อยู่สวนของเราครับไป ย่างมาเบิ่งอีก ต้นต่อมา อันนี้พี่น้องแก้แล้ว <laughs> คือเกาเขาตัดท้องคือเกา ง่ายๆเลยครับนี่นะ เด้อวิธีที่ถูกต้องนะครับเด้อ บางคนเนี่ยมาฟันทั้งเพีย หับหวีบ่ทัน หับเคี้ยบ่ทันพี่น้อง นี่ ตัดแบบง่ายๆดึงลงมา ฟันจึกแล้วก็ดึงลงมา เห็นว่าพี่น้องมันค่อยๆลง บ่ได้ฟ้าวหับเลย แล้วแต่สะดวกหนึ่งกล้วยว่าซ้ำว่าแตก นี่เป็นวิธีที่ถูกต้องครับพี่น้อง เนี่ย วิธีที่ถูกต้อง ชึบ ง่ายวะ ง่าย <laughs> ง่ายแล้วก็สะดวกพี่น้องมึงดูวิธี จะเคี่ยวยังไง กล้วยจากสวนเราเองครับพี่น้อง แล้ว ขั้นตอนต่อไปเขาก็เก็บ เก็บต้นครับเก็บต้น เก็บต้นครับเก็บต้น ที่เหลือเพิ่นก็จะได้เป็นปุ๋ย ย่อยสลายให้กล้วยเฮาหน่วยงามคือเก่าครับพี่น้องไป ไปเบิ่งอีก เคลียร์ไหนบ้าง มีไหม โอเค มานี่อีกหนึ่ง อีกหนึ่งเคี่ย เคี่ยนี่มันตำ มันตำเขาก็จับตัดไปเลย ตัดเสร็จแล้ว ว่างกล้วยเรียบร้อย ฟันหลังเลย นี่แหละพี่น้อง ง่ายง่ายแสนง่าย หมด ไปทางคุณมีบ่
พูนอีกปลาหนึ่งพุ่นล่ะ
มีบ่
บ่พอพอละ
พอแล้วเนาะ
อืม
โอเค ให้จับแบบนี้ พี่น้องตัด ออกปะ เดินต่อ เอานี่เลยแค่หนึ่ง
อืม
มันหน่อยพอด
อืมมันเป็นกล้วยรีบ
เอาไปบ่มเอาไปบ่ม ไปเสร็จ
อืม
น้ำท่วม เออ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 น้ำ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  เรียบน้ำน้ำท่วมพี่น้อง เออ น้ำท่วมฝนตกว่าเศร้าไหล ไปย่างต่อ ข้างไหนเนาะ แก่บ่ล่ะ แก่บ่ เสี่ยวจังไดเนาะเนี่ยเนาะกล้วยตกน้ำพี่น้องเลย ถอดเกือบก่อน เราต้องฟันทั้งข้าง เพื่อที่จะอวยมาก โอ้ยโอ้ยโอ้ย อวยสิตกน้ำเลยพี่น้องเลย กล้วยมันจังบ่ตกน้ำ เนี่ยครับบ่ตกน้ำ จะฟัน ให้มันลงน้ำไปเลย นี่อีกอันหนึ่ง อันนี้เขาสิไว้ ไว้ไปที่ไหนน้อย
ไกลไปก่อนก็ได้
เป็นกระเตื้องครับไปไกลครับ เกือบบ่ได้ใส่ได้บ่ได้ถอดแล้วเปียก อันนี้เป็นไผ่ ไผ่กิมซุง ไป ยังมาโอ้ ยัง ยังมาโอ้โอ้เกือบเกือบไปใส่ นี่แค่หนึ่ง เอาแค่นี้ก่อน
อืม
มันง่ายดี เนี่ยตัดตะก้อน แค่นี้เดี๋ยวสิพาเอาแค่นี้ เบิ่งว่าเขาจะเอาจังได พี่น้องเอ๋ย มันอยู่ตะฝั่งน้ำ ห้องฟันทั้งขา ฟันทั้งขางแล้วห้องอวย เนี่ยขันห้องฟัน ท้องก็สิลงน้ำห้องสิอวยบ่ได้ ฟันทั้งขาง พอ เนี่ยพี่น้อง อวยมาเลย อวยมาเขาก็จับได้ เห็นบ่ขันเขาบ่ฟันทั้งขางเขาก็สิอวยบ่ได้ แล้วเขาก็จะได้ลงแบบนี้ในน้ำ สรุปแล้วก็คือ แบบนี้ ทำลาย ต้น โยนลงน้ำไปเลย สบาย นี่คือสูตรท่านประธาน สวนไผ่ตัดกล้วยวันนี้มาพามาตัดกล้วย มาไปเบิ่งอีกว่า
หมดแล้ววะทั้งหันเป็นหอมส้มตัว
น้องสมเขาก็เอาได้ พี่น้องเลยมา โอ้มดแดงกัดข่อย พี่น้อง พาไปเบิ่ง <laughs> น้ำท่วม น้ำท่วมน้อย น้ำท่วมน้ำไม่ค่อย เห็นบ่ ท่วมโอ้ยพี่น้องไอ้ฝนตกตกบ่เศร้ารถ บ้านเรียบร้อยครับพี่น้องฮอดบ้านแล้ว นี่ก็คือ ผลผลิตจากไร่จากสวนเฮาครับ มื้อนี้ กล้วยมี แต่หน่วยงามๆพี่น้องเอ้ยหน่วยงามๆเต็มๆเพิ่นถูกฝนหลายสุกก็มีพี่น้อง สุกแล้วก็มี นี่ครับตัดมาไว้ มื่น มื่นแม่ค้ามาเอา เฮาก็เลย ตัดมาท่อนไว้เพิ่นน้ำไร่น้ำสวนเฮาล่ะครับพี่น้อง โอเคครับคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้อง ไว้กับกล้วยน้ำแว้ครับผมสวัสดีครับ